เอาวันนี้เออ แค่นั้นแหละไหวทุกคน สวยดิสวยดิ คุ้มคุ้มได้ป่าคุ้ม แถมแถมแทงด้วยแถมแทงด้วยละลายแทงอยู่แล้วผมอะผมเป็นตัวละลายแทงอยู่แล้ว เขาชนยังไงผมก็ละลายอยู่ดีทุกคน คือดักซี่อยู่แล้ว
ใช่ คมมีดนับพัน
ออกนี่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 มาดิ มาดิ
Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับอ้าว ก็วันนี้เราอยู่กับเกม อาร์ OV นะครับผมทุกคน
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
อ้าวเดี๋ยว ก็วันนี้ผมมาเล่นตัวฮีโร่ที่มีชื่อว่า Hayate นะครับอ่ะ ก็ Hayate ใน patch นี้ยังเล่นได้ไหมเล่นได้ครับทุกคนมันยังแรงแน่นอนผมรับประกันเลยครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด เอาไป
ที่ผมหยิบมาเออไม่ใช่ดิผมหยิบไฮยาเตะมาก็เพราะว่าเอามาเจอกับตัวไวโอเลตนะครับผมทุกคนแล้วก็เอามาตัดตัวโล่ด้วยที่เป็นสายแทงนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือ Hayate นี่มีส่วนด้วยช่วยกันในการระบายระบายระบายเออช่วยไม่ใช่ ในการเออเขาเรียกว่าอะไร burst damage นะทุกคน ละลาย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  ละลายแทงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมทุกคนอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ดาวนี้เป็นดาวอาถรรพ์นะทุกคน ก็ดาวนี้ผมจะขึ้น commander นะครับผมอยู่ที่ อยู่ตอนนี้อยู่ใด ในหนึ่งห้าดาวนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดาวอาถรรพ์ เอ้ยมันเอาสุด โอ้ยมันเอาสุดจริง เฮ้ยซิวซิว หวานแจ่มซิวซิวซิว ซิว โอ้โห เพราะน่าจะผมว่าน่าจะเพิ่งคิดได้แหละซิวตัวเนี้ยอ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Hayate ตัวนี้จะพาผมขึ้น commander ได้ไหมครับผมทุกคน อ่ะ ก็ใครๆก็ว่าเป็นดาวอาถรรพ์นะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิด
อย่างคนจะขึ้นคอนเงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ที่คอมหนึ่งห้าห้าดาวเงี้ยจะขึ้นไม่ขึ้นนะ ผมไม่รู้ว่าจะมันอาถรรพ์จริงหรือเปล่านะนี่เราต้องมาลองดูกันครับ ก็ Hayate นี้ก็เอามา burst นี่ burst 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 เข้าไปเออเมื่อกี้ไวโอทำอะไรไว้เออเจอเจออย่าเจอกัน Hayate นี้คือผมจะไม่ออกสาย slow นะทุกคนผมจะเอาเป็นคิหรือว่าอะไรนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมออกสาย slow ไปแล้วนะครับผม
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ก็ slow จัดๆเลยนะ slow จ๋าทุกคน อีมาดิ โอ้โห คุณได้บิดขนาดนี้
Enemy has been defeated.
อ๋อ ก็คือผมจะตานี้ผมจะออกเป็นคลิหรือว่าอะไรนะทุกคน อ่ะเป็น Hayate ธรรมดานะครับ ไม่ออก slow นะ คลิปที่แล้วเล่น slow ไปแล้วนะครับผมทุกคน ถ้าเกิดใครยังไม่ดู ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้มุมบนขวานะครับผม เอามาครับ ก็จะออกเป็นคลิปกติมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับผม ไอเทมไปครับ Hayate ก็คือสำหรับใครที่จะแบบจับ Hayate ก็เอาไป offlane ได้เหมือนกันนะทุกคน
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
เออเออเนี่ยเขาว่าดาวเอาฐานจริงหรือเปล่าเขาเอาผมจริงอีกแล้วตาย มันเอาสุดจริงเหรอพวกนี้
เอาไปกิน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย อะไรอะ
You have been defeated.
คิกซี่มาโดนคิกซี่ได้อย่างไร พอว่ะพอว่ะไอฮอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอฮอนต้องเอาจริงแล้ว Hayate สายนี้ ไปครับผมจะออกเป็นทารอนปกติก่อนทุกคน
เริ่ม
คือฝั่งนู้นเป็นเอมิลี่ป่านะไอริด้วยตัวล้วงนะทุกคนล้วงสองตัวเลยครับเอา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไวโอ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
อย่าเจอกันอย่าเจอกันอันแน่ไวโอนี่คือถ้าเกิด late game ก็ถือว่าแรงโอ้ยคิกซี่ใหม่แล้วโอ้มันกดแต่ผมยิงทุกคนเออฝั่งผมมี mage สองตัวนะครับผมผมไม่รู้ว่าเขาหยิบมาทำไมสองตัวอ่าอยู่สิจ้าอยู่เข้าสู่สี่นาทีแล้วทุกคนคือเซเนียลก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮะ เซเนียลเล่นเป็นนี่เลยว่ะ carry ทุกคนโอ้ซิลตายไปเนี่ย
Been destroyed.
อ๋อนี่คือหาอยู่หรืออะไร
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เอามันนี้เออ
Defeated an
แค่นั้นแหละหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว อี วาย โอ เลนบนเราไม่มีใครดูอ่ะเอาสู้ไม่ได้เหรอครับเขาสลับประเด็นแล้วเนี่ยอ๋อป่าอยู่ล่างผมต้องลงไปจะล่างละไม่ทันละไม่ทันละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือเอาเมจมาสองตัวก็ไม่ไหวอะทุกคนสวยดิสวยดิคุ้มคุ้มได้ป่าคุ้ม
Tower has been destroyed.
You have defeated an enemy.
แถม แถมแทงด้วยแถมแทงด้วยละลายแทงอยู่แล้วผมอะผมเป็นตัวละลายแทงอยู่แล้ว เขาชนยังไงผมก็ละลายอยู่ดีทุกคน
Ultimate.
คือ damage มันจัดอยู่แล้วอะ
Shut down.
เอาแล้วฟิลคือเอานกคืออะไรก่อนโอ้โห
An enemy has been defeated.
สภาพป่านี่แหละครับผมของ rank Diamond อะ ออกเป็นนี่นะครับเคิร์ฟ
Bloodbath.
เออเอามาดิพวก ฝั่งเขาเหมือนจะนำป้อมผมไปนะ
An ally has been defeated.
ครับผม
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
Hayate นี่ก็คือถือว่าสามารถ burst damage ได้จัดๆเลยนะครับ อยู่ล่างกันหรอ เดี๋ยวนะ โอเคครับ
Your team has destroyed a tower.
ส่วนไอรีผมเห็นอยู่ข้างเหมือนอยู่ข้างบนอะผมต้องไปข้างบน แบบๆอยู่นะไอรีอะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
นะจ๊ะ แล้วคือเอาแฟตมาเล่นเลน offlane ผมไม่รู้ว่าจะฉีกตำราไหนอะทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แหกกฎ ทุกอนูอะ โอเคครับลองเคลียร์ creep ก่อน
Dominating.
เฮ้ย กูทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฮอนทำอะไรวะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยทำอะไรวะเนี่ยโอ้กูทำอะไรวะเนี่ยตายเออ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ว่าจะ เข้าไปคุณไอบิดนะ ยืนนิ่งๆเฉยเลย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
อะไรครับอ๋อ เอาดิ เออสวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โห เมื่อกี้เหมือนมือไม่ไปอะทุกคน มือมันเฝืดไปนิดนึงอะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ แต่ก็ได้ไอดีมาอยู่ได้โอเคโอเคครับ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เออเลนล่างเราแหกไปแล้วเขาก็แหกไปแล้วเหลือเลนกลางเขานะครับที่ยังไม่แตกเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอากลางกันทุกคน skill Hayate ก็ ทั่วๆไปอะนะ ขอเอา ไอริลงมาล่างละ ไหว
เอาไปกิน
ผมไม่รู้ไอเดียเขาจะล่วงผมว่าเขาทำอะไรไม่รู้ คนไอบิดใส่
An enemy has been defeated.
จบโอ้ย เซเนียลลงก็ตายแล้วไอริ คืออะไรครับไม่รู้ฝั่งนู้นเขาโยนหรือเปล่านะ มาครับ ของเรามาแล้ว
ความรีบร้อนก่อให้เกิด
จัดจัดจัดได้ได้ได้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ละลายละลายละลายเอาเดี๋ยวดิ โหเลือดไม่หิวอ่ะหิวหน่อยดิก็ต้อง เอามังกรเอามังกรไหมเนี่ยเพื่อนเราไม่เอาเลยเลยเพื่อนโอ้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
carry เอาเองก็ได้ครับผม ซิลไม่เอาเลยอ่ะไม่เอาอะไรเลยทุกคน โอเคอะ carry อย่างเราต้องเอานะ เอาเองได้เอาเองได้ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่มีใครมาช่วยจริงดิ โอเค <laughs> ไม่มีใครมาช่วยกูจริง ละลายเข้าไป
An enemy has been defeated.
เออโอเคได้ละ ไม่มีใครเอา
Your team has destroyed a tower.
แอปเปิลดากอนเลย คิกซี่อยู่แล้ว
ใช่ คมมีดนับพัน
ออกนี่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 มาดิ มาดิ
You have defeated an enemy.
เอ้ยโอ้ยตัวโล่มันหนืดแล้วทุกคน เอ่อรองเท้านี้เราไม่ได้ตีไว้นะเราจะเอาเป็นการสถานะไปเลยนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ส่วนตีไวแล้วก็เป็นทารอนไปแล้วทุกคน โอเคครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คือ Hayate ก็เอา flicker หรือว่า Purify มาได้นะครับทุกคนก็อยู่ที่ การเล่นของแต่ละคนนะครับ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เอ้ยทำไมฝั่งผมกดยอมอ่ะ โอ้โห อยู่ๆก็กดยอมคืออะไรก็ฮัลโหล มาดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิมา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  ไอ้ดิตาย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 เฮ้ยทำนี่ไอ้ทำอะไรไม่รู้อะบั๊กเหรอ
Enemy.
มา เฮ้ย
An ally has been defeated.
ไล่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  นี่
You have defeated an enemy. Legendary.
ไวโอยิงผมสองแป๊กแตกคืออะไรวะเนี่ย โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ไวโอเขาแรงมากครับทุกคน
โจมตี
เขายิงผมสองแป๊กแตก
Ultimate. Your tower has been destroyed.
โอเค ป้องกลางเราได้แน่ๆ
Your team has destroyed a tower.
สวย ถ้าไวโอเล่น late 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 game อ่ะคือ มันแบบ แรงจัดๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว มาไปครับ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เล่นกลาง ต้องไปช่วยช่วงขึ้นไปช่วยทูเรมมันนะ โอเคเอารอเคลียร์ล่างเคลียร์ wave ล่างก่อนทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคเอา slow เหมือนเดิม
ความรีบร้อน
เออมาผมจะออกเป็น damage จัดเลยนะทุกคน ฟิเดทูธ โอเค อืส นี่นี่นี่โอ้ยจบหมดหมดตี้ หมดตี้หมดตี้ เรียบร้อยโอ้โห ไม่ทันอะไรก็หมดซะแล้วโอ้โห เหล่าป้อมครับเหล่าไว้ลอยป้อมลอยครับ มีใครแทงไหมเอาไอ้ทูเลนแทงโอ้ย ช่วยเหล่า เหล่าเหล่าคุณไดบิด โอ้โห เกมนี้มันช่างง่ายดายเหลือเกินทุกคน ก็เท่ากับว่าเกมนี้ไม่ใช่ดาวอาถรรพ์สำหรับผมนะครับอ่า ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ครับ คอมมานเดอร์ มาแล้วพ่อ สุดเฟี้ยวสุดจับคอมมานเดอร์ห้านะทุกคนอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.